ไม่พี่ก็มองว่าพี่ก็ไม่ได้หนีปัญหาหรือว่าอะไรนะ แต่พี่มองว่าถ้าปัญหามันเกิดจากพี่เนี่ย ลองแบบไม่มีพี่ไหม
อีกแล้ว เวนี้อีกแล้ว
มันน่าจะดีกว่าไหม
ผมก็พูดได้ ลองไม่ผมดูไหม ไม่ได้หนีปัญหาเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปัญหาส่วนตัวไอ้เหี้ยออกแก๊งกับเหี้ยอะไรแล้วแต่ละจัดไอ้สัส
เหี้ย
จริงพี่ผมว่ามันปัญหาเรื่อง
เหี้ยหมา
ยุบแก๊งมันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องนะ
ปัญหาส่วนตัวไอ้เหี้ยมึงจะหนีออกแก๊งมึงบ้าปะเนี่ย
อ่ะส่วนตัวนี้
แล้วมึงไม่ด่าพี่มึงอะ มึงด่ากูทำ
เออ
ก็บอกทั้งสองอ่ะก็บอกทั้งสองอ่ะไอ้เหี้ยจะมาหนีออกแก๊งปัญหาส่วนตัว
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ชูห่างไงเหี้ยเจ๊ไอจุกมันสายชูห่างอยู่แล้ว
ถ้ามึงหนีออกแก๊งมึงก็ไม่ได้เห็นความรู้สึกพวกกูอะดิไอ้เหี้ย เนี่ยยืนกันอยู่20 กว่าคนเนี่ยไอ้สัตว์ออกแก๊งมึงบ้าปะเนี่ย
ความรู้สึกอะไรวะไอ้เหี้ยจุกมันดีใจเชื่อกูปะ
กูก็ทำได้พูดอะไรแบบนั้นน่ะกูก็ทำได้เหมือนกัน กูไม่เคยคิดจะพูดด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจเหี้ยเป็นผู้ควรพูดนะพี่มันคำพูดไม่ควรพูดนะพี่พี่ตีบอกนะพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
พี่เข้าใจความรู้สึกคนที่อยู่กับพี่20 กว่าคน30 กว่าคนเนี่ยพี่ พี่ออกไอ้แจ็คออกอ่ะแล้ว20-30 คนนี้ยืนทำอะไรอ่ะ เขาไม่นั่งเสียใจแพ้พวกสองคนพี่ไง แล้วก็ต้องมานั่งแบ่งข้างแบ่งกลุ่มกันเนี่ยมันรู้สึกดีตรงไหนเนี่ยระยะยาวอะ อีกคนนึงอยู่กับไอ้แจ็คอ่ะพี่ก็มองผมไม่ดีผมไปอยู่กับพี่แจ็คก็มองผมไม่ดีมันดีตรงไหนวะการแยกแบ่งกลุ่มเนี่ย
มึงเคยเห็นกูพูดคำนี้ด้วยเหรอ
เออเข้าใจเข้าใจเพื่อน
เฮ้ย ลองไม่มีกูไหมตรงเนี้ยมันเดี๋ยวอะไรจะดีขึ้นกูเคยพูดปะ
เออเข้าใจเหี้ยแต่อย่าทำมันร้ายแรงกันเลย
เบาเบาเบา
เข้าใจเข้าใจเออกูรู้ว่าพี่ตีพูดก่อนแต่กูไม่อยากจะไปโทษคนนั้นคนนี้
เออเออ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าหนีปัญหาตรงไหนวะ
แล้วกูพยายามแก้หรือยัง ถามหน่อยที่ทำมาทั้งหมดอะ